การตรวจ PET/CT เป็นการตรวจที่ปลอดภัย เนื่องจากสารที่เราฉีดเป็นสารเภสัชรังสีที่เป็นอนุพันธ์ของน้ำตาล และใช้ปริมาณเพียงเล็กน้อย ยังไม่มีรายงานถึงการแพ้นะคะ ร่างกายสามารถขับสารรังสีนี้ออกมาทางปัสสาวะได้เองค่ะ
ปัจจุบันจำนวนผู้ป่วยโรคมะเร็ง โรคทางสมอง โรคหัวใจและหลอดเลือด เพิ่มมากขึ้นอย่างต่อเนื่อง หลายคนอาจเคยได้ยินชื่อวิธีการตรวจด้วยเครื่อง PET/CT ซึ่งย่อมาจาก Positron Emission Tomography และ ซี ที Scan การตรวจ PET/CT จึงเป็นวิธีการตรวจด้านรังสีด้วยเครื่องมือสองชนิดร่วมกันภายในเครื่องเดียว ซึ่งเครื่อง PET/CT เป็นเครื่องมือที่มีประสิทธิภาพสูง สามารถตรวจหาความผิดปกติของอวัยวะภายในร่างกายได้ในระดับโมเลกุลเลยทีเดียว วันนี้เราจะพาทุกคนมาทำความรู้จักกับการตรวจ PET/CT กันค่ะ
การตรวจ PET/CT เป็นการตรวจที่มีความละเอียดสูงนะคะ สามารถตรวจหาความผิดปกติของอวัยวะได้ในระดับโมเลกุล โดยให้รายละเอียดเพื่อนำมาวินิจฉัยโรคต่างๆ โดยเฉพาะโรคของมะเร็งที่ไม่สามารถตรวจหาความผิดปกติได้ด้วยวิธีการตรวจชนิดอื่นๆ เช่น การตรวจด้วยเครื่องเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์ หรือการตรวจด้วยเครื่อง เอ็ม อาร์ ไอ เพียงอย่างเดียว นอกจากนี้นะคะ PET/CT ยังสามารถใช้เพื่อประเมินระยะต่างๆของโรคมะเร็ง ตรวจหาการแพร่กระจายของมะเร็งในบริเวณอื่นๆทั่วร่างกาย ประเมินการกลับเป็นซ้ำของโรค ประเมินการตอบสนองของโรคมะเร็งต่อการรักษาด้วยวิธีการต่างๆ และยังใช้เพื่อตรวจวินิจฉัยโรคสมองเสื่อม สามารถช่วยวินิจฉัยหาจุดกำเนิดการชัก หรือภาวะกล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือดได้ด้วยค่ะ สำหรับการตรวจ PET/CT นะคะ แพทย์จะเริ่มด้วยการฉีดสารเภสัชรังสี ชนิดที่เรียกว่า เอฟ สิบแปด เอฟ ดี จี ในปริมาณเล็กน้อย ให้ผู้ป่วยทางหลอดเลือดดำ เมื่อฉีดแล้วจะเข้าไปจับตัวกับเซลล์ที่มีความผิดปกติ และแสดงภาพความผิดปกติหรือรอยโรคในบริเวณนั้นๆ ผ่านการถ่ายภาพด้วยเครื่อง PET/CT ซึ่งแพทย์ก็จะนำภาพที่ได้มาอ่านและแปลผล เพื่อนำไปสู่การวินิจฉัยโรคต่อไป การตรวจ PET/CT เป็นการตรวจที่ปลอดภัย เนื่องจากสารที่เราฉีดเป็นสารเภสัชรังสีที่เป็นอนุพันธ์ของน้ำตาล และใช้ปริมาณเพียงเล็กน้อย ยังไม่มีรายงานถึงการแพ้นะคะ ร่างกายสามารถขับสารรังสีนี้ออกมาทางปัสสาวะได้เองค่ะ
ก่อนเข้ารับการตรวจหนึ่งวัน ผู้ป่วยควรหลีกเลี่ยงการรับประทานอาหารที่มีแป้งและน้ำตาลสูงนะคะ เช่นขนมปังคุกกี้หรือขนมหวาน งดสูบบุหรี่ เครื่องดื่มที่มีคาเฟอีนอย่างกาแฟชาน้ำอัดลม เครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์ รวมทั้งควรงดการเคี้ยวหมากฝรั่งและงดการออกกำลังกายที่ต้องใช้กล้ามเนื้ออย่างหนัก เช่นกระโดดเชือก การวิ่งหรือการยกน้ำหนัก เพื่อลดการสะสมของรังสีในกล้ามเนื้อค่ะ และที่สำคัญผู้ป่วยที่อยู่ระหว่างตั้งครรภ์ไม่ควรรับการตรวจด้วยวิธีดังกล่าว แต่หากไม่แน่ใจว่ากำลังตั้งครรภ์อยู่หรือไม่ ควรแจ้งแพทย์ให้ทราบเพื่อความปลอดภัยค่ะ เมื่อถึงวันตรวจผู้ป่วยควรงดรับประทานอาหารและเครื่องดื่มทุกชนิด ยกเว้นน้ำเปล่าและงดการให้สารละลายหรือสารอาหารที่มีน้ำตาลเป็นส่วนประกอบทางหลอดเลือดดำ เป็นเวลาอย่างน้อย หก ชั่วโมงก่อนการตรวจนะคะแต่คนไข้สามารถรับประทานยารักษาโรคประจำตัวได้ตามปกติ ยกเว้นผู้ป่วยโรคเบาหวานที่ควรงดการรับประทานยาในเช้าของวันตรวจค่ะ นอกจากนี้ผู้ป่วยควรเตรียมอุปกรณ์กันหนาวอย่างเสื้อกันหนาวหมวกหรือถุงเท้ามาในวันตรวจด้วยนะคะ เนื่องจากอุณหภูมิในห้องรอตรวจและห้องตรวจจะค่อนข้างเย็น ซึ่งการที่ร่างกายมีอุณหภูมิลดลงอาจทำให้สารเภสัชรังสีเข้าไปจับที่ไขมันที่เรียกว่าบาวแฟตหรือไขมันสีน้ำตาลได้ ซึ่งอาจส่งผลต่อการแปลผลการตรวจได้ค่ะ สำหรับการตรวจ PET/CT ในขั้นตอนแรกผู้ป่วยจะต้องเปลี่ยนเสื้อผ้าเป็นชุดของโรงพยาบาล และถอดเครื่องประดับออกทั้งหมดนะคะ จากนั้นท่านจะได้รับการชั่งน้ำหนัก เจาะเลือดเพื่อตรวจดูระดับน้ำตาลในเลือดก่อนตรวจ หากท่านมีระดับน้ำตาลในเลือดสูงกว่าที่กำหนด ท่านอาจต้องได้รับการฉีดอินซูลิน หรืออาจต้องเลื่อนการตรวจออกไป ทั้งนี้ขึ้นอยู่กับดุลพินิจของแพทย์ หลังจากนั้นพยาบาลจะทำการฉีดสารเภสัชรังสี เอฟ ดี จี เข้าทางหลอดเลือดดำค่ะ หลังฉีดผู้ป่วยจะต้องนอนพักในห้องที่จัดไว้ให้เป็นเวลาประมาณหนึ่งชั่วโมง ควรนอนพักนิ่งๆ โดยไม่ควรพูดคุยหรือใช้โทรศัพท์ ระหว่างนี้ควรดื่มน้ำอย่างน้อย ห้าร้อย มิลลิลิตร เมื่อครบหนึ่งชั่วโมงแล้ว ผู้ป่วยควรปัสสาวะให้เรียบร้อย เพื่อลดปริมาณรังสีที่กระเพาะปัสสาวะ แล้วค่อยเข้าห้องตรวจเพื่อทำการถ่ายภาพ โดยนักรังสีการแพทย์จะทำการถ่ายภาพ PET/CT ให้กับผู้ป่วย ใช้เวลาการถ่ายภาพประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาที ซึ่งในขั้นตอนนี้ผู้ป่วยจำเป็นต้องนอนนิ่งๆนะคะ และเมื่อถ่ายภาพเรียบร้อยแล้ว แพทย์จะทำการตรวจสอบความสมบูรณ์ภาพ อ่านและแปลผลภาพ PET/CT ต่อไปค่ะ หลังการตรวจ PET/CT ด้วยสารเภสัชรังสี เอฟ สิบแปด เอฟ ดี จี แล้ว ผู้ป่วยสามารถรับประทานอาหารและเครื่องดื่มได้ตามปกติค่ะ โดยควรดื่มน้ำมากๆภายในเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงหลังตรวจ เพื่อให้ร่างกายขับรังสีออกโดยเร็ว ไม่ควรอยู่ใกล้ชิดเด็กและสตรีมีครรภ์เป็นเวลา สิบสอง ชั่วโมงหลังตรวจ และหากท่านกำลังให้นมบุตร ควรงดการให้นมบุตรเป็นเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงหลังการตรวจค่ะ
การตรวจด้วยเครื่อง PET/CT เป็นการตรวจที่มีความปลอดภัยสูงนะคะ สามารถตรวจหาความผิดปกติของโรคได้ในระดับโมเลกุล มีความถูกต้องและแม่นยำสูง ช่วยให้แพทย์สามารถวินิจฉัยและติดตามการรักษาโรคได้อย่างรวดเร็วนะคะ แต่หากท่านใดมีข้อสงสัย สามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม ได้ที่สาขาเวชศาสตร์นิวเคลียร์ ฝ่ายรังสีวิทยา โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ สภากาชาดไทยค่ะ ฟังหมอจุฬาทุกปัญหามีคำตอบ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง รายการฟังความข้างหมอกันด้วยนะคะ